นี่
ปาด ปาด
ใหญ่
พ่อแม่พี่น้องเต็มเลย
พุ่น ทางพุ่นกันไร ลุยกันเลยครับ
8 9อุ้ย
8 9
หมู่เดียวเก้านี่ถ้ารวมดอกบานนำเป็น10เลย
ป๊าด
เฮ็ดบ่นี่
มาขึ้นลี่ยังมึงนี
โอ้ยเอามองรถหมดงุน
้ เปิด
เดี๋ยว
จก
ปาด
น่ะ
อุ้ยพ่อพี่น้อง
อุ้ย
เป็นแผ่นเลย เห็ดเด้เนี่ย
จกอุ้ย
โอ้ยขาวจั่วหน้าเจี๊ยหมายถึงเห็ดหมายถึงเห็ดปา
แน่ มีหดไข่ เต็มไม้เต็มมือ
ด ดอกเดียวค่ะพี่น้องเห็ดฟางปาล์ม
เต็มไม้เต็มมือเลยดอกเดียว
เกิดเองตามธรรมชาติเด้อ โอ้ย
ดอกบักใหญ่
ใหญ่มาก เต็มมือนี่จ้ะ3ดอกเต็มมือสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดอีกคือเก่าแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเห็ดฟางปาล์มนะจ๊ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดในกองปาล์มพ่อพี่น้องนานแล้วจ้ะบ่ได้มาเก็บนี่เด้พี่ฟิล์มบอก
กูดอกบักใหญ่เลย
ออกแล้วจ้าเห็ดในกองปาล์มนี่ดิ หลังจากที่บ่ได้เก็บนานเนาะจ้าพ่อพี่น้อง นี่เปลี่ยนบรรยากาศกันมั่งแต่กันนี้บ่พ้นเห็ดคือเก่าเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะ นี่ ไข่พอดีเลย นี่ดอกนี่โคตรโพ
ดอกใหญ่ก็มู
โอ้ย
มีมูบ่
โอ้ยใหญ่มาก นี่แหละ เจอแต่รุ่นนี้เนาะคักขนาดเลยแต่น้องอิ๋วเขามากินไข่นี่
ไข่มันสิแซ่บกว่าครับ
เต็มมือเลยจ้ะดอกเดียวโอ้กองแรกกับมันเลย โอ้ยนี่ไข่น้อยเพิ่น นี่ก่อนหน้านี้พากันไปเลาะเก็บเห็ดปวกมาค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่หลายจ้ะเป็นแบบเหมือนมะม่วงเก่าๆเนาะมันขึ้นเพิ่มแบบนี้ เลยพากันเลยมาเก็บ เห็ดฟางปาล์มพ่อพี่น้อง รุ่นนำกัน รุ่นนำกันมารุ่นนำกัน มันเป็นไข่น้อยๆอยู่กับพอได้เก็บอยู่ได้ละ เพิ่นมามีคนมาเลิกก่อน
แม่นครับโอ้ยข้าเจ้าลือ
โอ้ย เนาะ เป็นไข่น้อยอยู่ อุ้ย คุณ
โอ
เดี๋ยวเอานี่ก่อนอุ้ยบ่ได้เห็นได้หันพี่ฟิล์มนี่เห็นบ่นี่ไข่น้อยๆนี่
้
นี่เต็มเลย
ดำ
นี่
หุ่นไข่
เอาได้เบิดนี่ นี่ จิ๋วหลิว นี่ บัดนี้ ข้างล่างเอ็กซุกลุกอยู่ไหม นี่ โอ้ย ออกแล้วเด้อแม่ติ๊กเด้อเห็ดปาล์มเฮา นี่มือหันพาแม่ติ๊กมาเก็บพอพี่น้องแต่ว่าบ่หลายปานนี้ยังบ่ออกแบบนี้บ่แม่นบ่หลาย โอ้โห
เต็มเลย
ปาดอยู่ข้างในพุ่นน่ะขาวจั่วอยู่ข้างในพุ่นน่ะ อุ้ย เอาไข่มาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จบ
นี่ อุ้ยช่อนี่ ปาด พ่อแม่พี่น้องจ๋า เด้อเสียวออกมาเบิดช่อเลยเนาะ เกิดเองตามธรรมชาติเด้อ โอ้ย
ดอกบักใหญ่
ใหญ่มาก เต็มมือเลย
3ดอก พอจั่งซี้หลายๆนะคือสิคัก <chuckles>
เพิ่น ให้เพิ่นเป็นเชือกนี่ เอาเดี๋ยวเราค่อยไปตัดกันอยู่เฮือนพุ่นแหล้วเนาะแต่งอยู่เฮือนอีกทีนึง นี่พ่อพี่น้อง นี่จ้ะ3ดอกเต็มมือ
เอาฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ
ขอโชว์หน่อยเด้อพ่อพี่น้องจ้ะบ่ได้มาเก็บนานแหม
แม่นครับต้องมาบักโดนแล้วเดะ
แม่นี่ บ่ได้มีบรรยากาศมาเก็บ เห็ดฟางปาล์มแบบนี้นานแล้ว
<chuckles> แม่นครับผม
ก็สิตื่นเต้นเนี่ยจ้ะ อุ้ยแสดงว่าน่าจะเยอะนะ ฮะ
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
ยังน้อยๆนี่ตอนเช้าๆเรามาลองบึงมาอีกมื้ออื่น นี่ ไข่เพิ่นจ้ะ ไข่เพิ่นไข่เพิ่น
ไข่น้อยๆนี่แหละไข่พอดีแซ่บเลยครับ
นี่
ดีดีดี
อุ้ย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 ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
แห้งเปิดแห้งเจอ
เปิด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 
อุ้ยอุ้ย นี่
อา
ได้แล้วหนึ่ง
โอ้ย
ได้แล้วสองอุ้ย
มาเปิดบ่เห็นนี่นี่ ขาวคักเนาะนี่สีขาว
นี่ ไข่ใหญ่ ต้องเปิดเห็ดชนิดนี้ต้องเปิด นี่ไงนี่ไง
ดีดี
ถมไป เปิดแล้วก็ถมอยู่นี่แหละจ้ะเพราะว่ามันจะได้เกิดอีกนี่เป็นเชือกขาวๆ
นี่เนาะ อันนี้
ปานเห็ดเพาะเนาะหน่วยพี่
แม่นครับ
ใหญ่โต อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ
เปิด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 
ปาด
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
อุ้ย ปาดปาด
นี่นี่
ปาด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พ่อแม่พี่น้องเต็มเลย
พุ่นพุ่น
อุ้ย
ทางพุ่นก็หลาย
อุ้ย
เปิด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 
เอาอันนี้มันว้าย ตายแล้วบัดนี้ โอ้ยยังบ่ตายยังบ่ตายปาดพ่อพี่น้อง
อย่าเฝ้า
กดไลค์กดแชร์รัวๆ
โอ้ย
เห็ดฟางฟาร์ม
งามงามหม้องนี้
ปา ดพ่อพี่น้อง
เปิดเปิดนี่มันเห็นหมูขาดอกบาน
ปาด
โอ้ยหมูนี่สุดยอดสุดยอด
งามคักนะ
ลุยกันเลยครับ
จากดอกนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ย
8 9
หมู่เดียวเก้านี่ถ้ารวมดอกบานนำเนี่ยเป็น10เลย ไข่
โอ้ยไข่ใหญ่
โอ้ยคุณฮอตเมติกเด้
<chuckles>
มือนั้นมาเก็บกับเมติก บ่ได้หลายปานนี้
แม่ติ๊กเมื่อ
ยังบ่ออกแบบนี้
เฮ็ดออก
มันใกล้สิออกตอนนั้นนะ แต่ฝนหลายโพดบัดนี้ ฝนมืดแดดออก
ฝนหลายแล้วก็เพิ่นได้แดดนำครับ
จ้ะออกเลย
ออก
ตามธรรมชาติในกองปาล์ม
เต็ม
ซื้อเพิ่นก็โลละ100พุ่นเด้ พ่อพี่น้องน้องอิ๋วซื้อล่าสุดตอนนี้มันไผเคยได้ซื้อเนี่ย เห็ดฟางโลละจักบาทในตลาด ล่าสุดน้องอิ๋วซื้อเมื่อน่าจะเป็นเดือนที่แล้วน้องอิ๋วซื้อโลละ100อ่ะ มันระบอก ปิดไฟคือเก่า หัวดำจูกูอยู่นี่
ขึ้นน้ำดินครับผม
แม่นถ้าคือน้ำดินอีจะเอามีดจิ้ม เพราะเพิ่นสิอยู่ลึก ขึ้นน้ำมันมีดินแบบนี้มันสิขึ้นหลาย มันสิขึ้นน้ำดินเห็ดชนิดนี้มันมักดิน เห็ด ดอกซุปลุกเลยเนาะ มีทุกไซส์ทั้งไข่ทั้งดอกจ้ะ มีอีกบ่ หนึ่งดอก อุ้ยดอกเบลอเลย เกือบบาน
เอาได้อยู่
เอาได้ ไข่พร้อม
ไข่หนึ่งไข่
โอ้ โล แม่โทษ อุ้ยหอย
ข้างล่างนี่ห้อยตัดเอาได้น่ะน้องอยู่
เออเมียนจ้ะ ไป โอ้ ขาวจั๊วะเลย
ป๊าด
เรียงเลย
มีแต่ไข่หมู่นี้เนาะ
ไว้ ปลุกไว้คือกันให้เพื่อนใหญ่ เป็นช่อเลยนี่เป็นดอกละ
ตั้งกูดูอยู่เนาะ
เมินเฮ็ดขานางแบบเลยเด้อบ่เอาเลยเด้อเห็นเห็ด เห็นเห็ด เห็นเห็ดปาล์มแล้วบ่เอาเห็ดขานางแบบเด้อ
เฮามีตัวเลือก
แม่น มื้อนี้มาเอาเห็ดปาล์มเด้อจ้ะ เพิ่นอยู่นำดอกบานดูสิเป็นไข่เลยเป็นแผ่นเลยอ่ะ นี่
อุ้ย ขึ้นเลิกเนาะ
จ้าเบิ่งใกล้ๆ
มึงนี่
นี่
ไข่ขาวๆนี่
แม่นเบิดเลยจ้ะ
ดูเลยจกจก
อันนี้
มันลี่อยู่มึงนี่วะ
เปื่อยแล้ว
ไข่ขาว
ต้องเปิดให้ชนิดนี้มันมักอยู่ข้างล่างไงที่มัน
อยู่ข้างล่าง
ฮ้อนๆอัพๆอะดิ เบิ่ง
โอ้ยเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง แนมบ่ดีนี่บ่เห็นเลยได้นี่
โอ้ เบิ่งดูนี่
นี่ แม่นดินี่นี่
สีดำ
นี่ เบิ่งนี่ เห็ดดำปื้อ
<laughs> อันนี้
พี่ฟิล์มแล้วแนมบ่เห็น
โอ้ย แม่บ่เห็นอีหลีเลยครับนี่
เบิ่งเต็มเลย
แม่นเบิ่งดูนี่เบิ่ง อันนี้ก็เพิ่นถึกแดด ถึกแดดหลายก็สีดำครับ นี่เบิ่งดูนี่ <laughs> ใครอยู่บ่เหยียบเนาะ
ไข่แล้วพอดีแซ่บเลย
มีน
ดิ
อันเด
เต็มเลยนี่น้ำซีปาล์ม
ลองส่องเบิ่งดีๆเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย โอ้ย
ดูเต็มลืบ
เต็มเลยบัดนี้ ยังจิ๋วหลิว เอาไปเลยแบบนี้แซ่บเอาได้จ้ะ
อึดอึด มีคนบ่เห็นเห็ดพ่อพี่น้อง
ไหนว้าย
เฮ้ยเกือบเหยียบ โอ้ยแม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
ตัวเอง เปื่อยแล้ว
ไปแล้ว
แม่พี่น้องน้องอิ๋วเปิดเจอเห็ดเมื่อกี้ไปฟรีปิดกล้อง
ปิดพอดี
บึ้ง พาดเป็นแผ่นอ้ยู่ไหม
โอ หลาย ไข่หยังเนาะนี่
อือหือ ปา
ปาด
ด
หม่องเดียว
แม่พี่น้อง แกะออกก่อนเด้อ
ไข่กับแก่บ่นี่
ปานไข่กับแกะเอารสเนาะ
ขาว
แกะยากติด
เหนียวนะครับ ติดโอ้เป็นก้อนเลยเนาะ
เป็นก้อนเลย เพราะมันจะเหนียวติดตัว มันเป็นก้อน
มันจะพื้นยังคือสิแหย่กันอยู่หม่องเดียว
แน่น แต่ว่า เอามาเห็นเขาก็ เอาเลย
เอาเลยจงบ่ได้
แบบนี้แซ่บไง เห็ดถ้าเรามีตัวเลือกอะเรามีเยอะค่ะเรามาเก็บเอาค่ะ ไข่น้อยนี่อร่อย แต่ถ้าเพื่อนเวลาเพื่อนขายกันนะเพื่อนก็ต้องให้มันใหญ่แน่เนาะมันจะได้น้ำหนักมันนั่นล่ะ
น้ำหนัก
แต่ถ้าเฮาบ้านๆนี่เฮาชอบกินแบบนี้ มันแซ่บนี่ มีอีกบ่ ปิดไว้ ไข่
ยังเหลือดอกสีขาว
เกือบเหยียบ แทบจะมองบ่เห็น
ปาด สีดำทึบ เห็นแต่หัวเหลี่ยมม่งๆอยู่แน่มา
ดอกบักใหญ่ เต็มมือเลยดอกเดียวคุณ ดอกใหญ่มาก เอาเบิ่งเลาะเบิ่งก่อนหาพี่น้องเบิ่ง
นี่กองปาล์ม
มันอยู่ในกอง
ของปาล์มแบบนี้ครับ
ปาล์มแบบนี้ แต่กับบ่แม่นว่าทุกกองสีออกเนาะพี่พิมเนาะ
แม่นครับผม
ออกเป็นบางกอง แล้วแต่แบบนั้น
เอามากองกระโดนแล้วครับ ประมาณ2 เดือน3 เดือนเนาะน้องอิ๋วเนาะฮะ ยังกวักมือแล้ว
นี่ไง ขาว
โอ้ย เอาได้ดอกนึง
อันนี้มัน ท้องแดงแล้วเอาบ่ได้ เอาได้หนึ่งดอก
หนึ่งดอก ต้มน้ำปลา แซ่บๆ
มันหลายโพด ป๊าดถึงกับต้องฟ้อนไปเลยจ้างานนี้
อุ้ย โอ้นี่
แล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นแต่ไกลเนาะพ่อพี่น้อง
ปาดปาดปาด
เบิ่งพาซอยน้องอิ๋วแน่
ปืดปืดปืด
เบิ่งโอ้
โอ
ย้
ยสี
เบิ่ง เบิ่ง
มันน่ะหลายแฮง
ลามไปไกลเชียวนะ
ปาด
นี่ยังไม่ได้เปิดเลยนี่
มีใน
พี่ข้างล่างพี่ก็เต็ม
เปิดนี่ มีดอกบานก็ต้องมีดอกจูม
ใส่อะ
นั่นดินี่แม่นบ่นั่น
เอาเลยเอาที่เห็นก่อนแล้วค่อยเปิดทีหลัง
ดอก
พาพ่อพี่น้องจวดก่อน
เรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้มันเปื่อยแล้ว
แดงแล้วครับ เอามาได้แล้ว จกจก นี่
อุ้ยเบิ่ง ฟ้อนหย่อนหย่อนโอ้ยคุณฮอนแม่เด้
<laughs>
รอบหันพาไม่ติ๊กมาเนาะคือบ่ขึ้นหลายๆแบบนี้เนี่ย
เนาะให้ได้ฟ้อนนำกันสองคน
พอได้เอาเมือ บ้านเมือกิน ถ้าเก็บหลายๆเดี๋ยวน้องอิ๋วจะส่งไปให้กิน
ฟิต
มันสิออกหลาย เฮ็ดชนิดนี้มันออกเยอะ
เมียน คุณ
แบบนี้แหละ
มันได้แดด
ค่าได้ออกค่ะ นี่ หมดแล้วบอก นี่ก็ใช่ไหมเนี่ยนะ
<laughs> เปิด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  เกือบเหยียบตากล้องกระเดย
จิ๋วหลิว สีดำขนาดนี้เหยียบกับพ่อเหยียบอยู่ดอกเด้อ
<laughs> มันแนมบ่เห็น เหยียบกระมุนอุยปุยแล้วเนาะ
หมด
เปิดไปนี่ไปกองไหมครับ ยัง
ยังอยู่กองเดิมยังไม่ทันได้ไปกองใหม่ เจออีกแล้ว
บ่ต้องไปใส่เลย กองเดียว
ไข่เลย พี่ฟิล์มบอกไปกองใหม่อยู่บอกว่าไม่ต้องไปมากองนี้แหละเก็บให้เบิดนี่นะ
เออผมไปใส่ดอกนี่มันนี่ละ
นี่
หรือออกมาเลย
โอ้ยเป็นแผ่นอยู่ข้างใน
โอ้ หาวคุณป๊าด เป็นสีขาวๆนี่
โมเมนต์มัน อุ้ย
อ๋อนี่ดึงตัวนี้ออกให้นี่ เอาละเอาละพักออกมาพักออกมา
นี่
ได้ขี่ลงกล้องนี่เห็นชัดเจนครับ
โอ้โห พี่ฟิล์ม มันเป็นแผ่นใหญ่โอ้โห
โอ้ยบานแล้ว
เดี๋ยวเอาตัวบานออกตัวนี้ค่ะ
นี่ มีตัวเดียวที่ว่าแดงแล้วครับ
เอาออก ที่เหลือเอาได้หมดเลย
จกจกอุ้ย
โอ้
แน่
ยขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
มีหอดไข่
เอาได้หมด
รวบรวบรวบยุ้ม ยังไปตัดออกทีเดียว
มือเป็นช่อแบบนี้เลย นี่ เขามาเห็นช้าไปหน่อยก็เลยเป็นดอก แต่ก็โอ้โห
โอ้ข้างล่างก็ยังมีไข่อยู่ครับ
เห็ดฟางธรรมชาติ เอาได้เอาได้
ขึ้นน้ำดินเนาะ
นี่ อยู่เห็นอีกได้นี่กองเดียวนี่
เห็นแต่ดอก
มาดูโอ้โห
มีไข่ด้วย
อยู่เป็นครอบครัวคือเก่า นี่ จวดๆเลยพ่อพี่น้อง ได้ทั้งม่วนได้ทั้งของแซ่บเลยแหละงานนี้ รวมด้วยทางผม ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดมันอยู่นี่
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ป๊าด
อืด
พี่ฟิล์มถ่ายใกล้ๆป๊าดเป็นแผ่นเลย
ของแท้ โอ้กล้องลงบ่ได้ครับนี่
อุ้ย
นี่เต็มเลยปาด
ป๊า ด เฮ็ดบ่นี่
มาขึ้นลี่ยังมังนี
ว้ายเอามองรถหมดงุน
้ เปิด
เดี๋ยว
จกจกจกน่ะ
ป๊าด อุ้ยพ่อพี่น้อง
โอ้ย
เป็นแผ่นเลย เห็ดเด้เนี่ยขาวจั๊วะเลย
เอาไปเป็นก้อนนี่เลยจังไปแต่งทีเดียว
เอาไป แม่น เอามือเป็นก้อนไปนี่แหละ นี่
น่ะ
ป๊าด
ปาโถขึ้นจังซี่เนาะสุดยอดข้างล่างยังมีอีก ยังบ่คันเบิด นะ
แล้วมันขาวมากน่ากินมาก
แม่น หลายแฮง อยู่ข้างล่าง
เชื่อเพิ่นยังเป็นแผ่นอยู่เลย
แม่น
เบิดหรอ
แล้ว
โอ้ยน้อยๆเพิ่นนี่ เบิดแล้วมันเป็นเชื่ออยู่แบบนี้เราก็สิปิดไว้เหมือนเดิม มื้ออื่นจึงได้มาเอาอีก
แม่นครับ จำไว้เด้อหม้องนี้เด้อ
ดูพ่อพี่น้องโพดโพเนาะ มาแป๊บเดียว
ที่เต็มตะกร้าแล้วครับ
เจอเพิ่มอีกแล้ว
ดอกบักใหญ่เลย
โอ้ เดี๋ยว
วิ สามก้อนเสา
นี่ <laughs> สามก้อนเสา
<laughs> อยู่น้ำกัน
ก้อนนี้คือสีเสาแห้ง่เนาะใหญ่ก้อนหมู
นี ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่คือหมู
ก้อนนี้คือสิบ่ปานใดเพราะมันน้อยอยู่
นี่
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
มันคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้
เว้ยมันคือใหญ่แบบนี้
<laughs> อยู่มักของใหญ่อยู่ดอก
โอ้
หมายถึงเฮ็ดหมายถึงเฮ็ดป๊า
ย เต็มไม้เต็มมือ
ด ดอกเดียวค่ะพี่น้องเห็ดฟางปาล์ม
เต็มไม้เต็มมือเลยดอกเดียว
เฮ้ย
จุกจุก
คุณอยู่เห็นไข่อยู่ทางคุณแบบนี้
ไข่เห็ด ไทย
แทบจะมองไม่เห็นเนาะป๊าดไข่กับบักใหญ่
อันดี
มันใหญ่แค่ดอกได้ไข่มันก็ต้องใหญ่นำเนี่ยเนาะ ปุ่นเป็นแผ่นอยู่ปุ่น
น่ะ มันอยู่ในหลืบ
ข้างใน นี่เราก็สิเอา
บ่เซียนอีหลีเอาบ่ได้เด้อเอายากเด้อเพราะว่ามันเป็นน้ำ
แม่น
มันเป็นน้ำครับนี่
เฮ้ย
โอ้ย ติดนิ้วขึ้นมาเลย จกจก
เอาเท่าที่เห็นนี่แหละเฮา
นี่ครับ
ว่าเดี๋ยวเฮามาเอาอีก ไปเห็นเพิ่นใหญ่ก่อนใหญ่เร็วแท้เด้ ไข่อีกแล้ว
แต่พอดี ไปสดแกงห่อนๆเนาะ
เหมือนปานกินเห็ดเพาะผู้ใดนี่แต่อาจสิบ่ได้เปาะเปาะปานนั้นเนาะ
แม่นครับเห็ด
แต่ฟีลแบบกลมๆแบบนี้เหมือนกินเห็ดเพาะ
กรุบกรุบ กรุบกรุบ ข้างล่างก็มี ดี โอ้หลายแฮงเนาะ
หลายแห้ง ขาวเต็มเลย มันอยู่ข้างล่างบ่ถึกแดดพี่ฟิล์มว่า
แม่นครับนี่
แต่ละดอก
ขาวๆ นี่ดิ
นี่อีก
จักอายุข้างล่างเด็ดเนาะ
ล่างมันแน่นแล้วโอ้นี่
เป็นไข่ อันเด้ นั่นๆๆๆๆ
ตากล้องกระลุ่นขนาด
มาที่เด้
โอ
นั่นๆๆๆข้างล่างอีหลีครับ
้
เต็ม อยากไข่พอดีกินพอดีแซ่บๆ เปิดบานนี้ เปิดเปิดเปิด
จักก้อน โอ้หลายก้อนโอ้อันนี้เปื่อยแล้ว ดอกน่ารักขนาด
แฝดบ่คือกันแท้
<laughs> เห็ดเนาะ สิเห็ดปาล์มเฮ้ยเนาะมาใส่อีกดอกหนึงคือเห็ดปวกกับบ่แม่นตัว โอ้ย หล่น พอได้เก็บเรื่อยๆ มีไข่ด้วย
เปิดขึ้นมาอย่างนี้ดึงขึ้นมาอีกอันนี้
เต็มเลย ดอกซุบลุบซิบลิบ มาเบิ่งผลงานกันจ้าพี่น้อง นี่
เต็มตะกร้า
ได้ประมาณ 3-4 โลพุ่นละจ้ะนี่เพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันหนักเนาะ
เห็นครับผม
เกือบเต็มเพราะพี่น้องตะกร้าน้องอิ๋วมันใหญ่นะจ๊ะเห็ดชนิดนี้มีน้ำหนักเด้
<laughs>
นี่ซ้ำนี่ 3-4 โลพุ่นละจ้ะ
เก็บใหม่ๆแห่ง
โอ้ย หมานคักเนาะพี่ฟิล์มนี่
<laughs> สุดยอดเลยวันนี้
<laughs> คลิปนี้กะ
คิดบ่คิดว่าสิออกหลายปานนี้
เนาะเดี๋ยวมาใหม่มื้ออื่น
แม่นครับ
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนกันแล้วกันด้วยจ้าน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ